นิสสันเทียน่าปี 09 ครับ เครื่อง 2.5 V6 ใช้ 2 ระบบเบนซินบวกแก๊ส LPG สีสันรอบตัวให้ 80-90% นะครับ มีริ้วรอยบุบเบียดบ้างตามสภาพตามการใช้งาน แม็กเดิมโรงงานยางพอได้ครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับภาษี67 แก๊สแจ้งลงเล่มเรียบร้อย รอบตัวถือว่าสวยงามเลย ทรงหล่อๆมีบุบมียิ้มเล็กน้อยครับ กุญแจรีโมทแคปซูลครับ ประตู keyless ใช้งานได้ปกติ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คอนโซลลายไม้ อาการประจำรุ่นคือชอบแตกลายงาตามนี้ครับ ตามสภาพเลย เกียร์ออโต้พวงมาลัย multi บวก cruise control ระบบแอร์ออโต้เย็นฉ่ำม่านหลังไฟฟ้านะครับ ภายในกว้างขวาง แอร์กลาง ประมาณนี้ครับรอบตัว ทรงสวยครับตำหนิเล็กน้อยครับ รถขับขี่ดีครับ ช่วงล่างดี รอบผมไม่ขี้เหร่เลย มานี้ครับ เดี๋ยวซักให้ชมนะครับ ระบบปุ่ม push start นะครับ ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆเลขไมล์190,000ครับ สนใจรถที่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมครับ ประมาณนี้เลย